ช่วงนี้เป็นช่วง tie-in นะ
ที่จะเริ่ม challenge 7 วันนะครับ ใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็คือเป็นคลิปที่ผมทำ เพื่อจะ challenge ตัวเองนะครับ หลังจากที่ปั่นจักรยานลดน้ำหนัก มาสักครั้งหนึ่งมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักเริ่มนิ่ง นะครับ ก็เลย คิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ คิด part 2ที่วันที่2เนี่ยในโปรแกรมตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะปรับ กระบวนการการออกกำลังกายไม่ให้ร่างกายชิน นะครับ แล้วก็ลองทำดูว่าจะเป็นยังไง ก็กิจกรรมที่เลือกก็คือการปั่นจักรยาน แล้วก็การควบคุมอาหารเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงว่าได้สักเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักตอนสุดท้ายเป็นยังไง ไปพบกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่3แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งเอาจักรยานลงจากรถมาเดี๋ยวประกอบ แล้วก็ขี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อวานนะครับ เช้าตื่นมาก็เลยได้กล้วยไปแล้ว1ผล แล้วก็ หมูไปแล้ว2ไม้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้กินอะไรไปบ้างแล้วก็ เบิร์นไปเท่าไหร่ วันนี้กะว่าจะเบาๆนะครับ เป็นวันเบาๆ วันพิเศษเบาๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ วันที่3ครับ Day 3 Challenge Part 2 เตรียมน้ำพริกเลยครับ
เรามาดูผลวันที่ 3 กันนะครับ เบิร์นไปประมาณ 800 kcal ใส่อาหารไปประมาณ 1,300 1,400 นะครับ น้ำหนักลงไปประมาณ 0.9 กิโลครับ จบวันที่ 3 นะครับ คิมมีของขอบคุณครับ